ขอให้ชีวิตรุ่งรุ่งแม้มันจะลุ่มลุ่มดอนดอนหลายคนบอกว่าชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอน แต่มักจะลุ่มลุ่มมากกว่าดอนดอนด้วยซ้ำ หมายความว่าหลายคนมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยดอนดอนมันไม่ค่อยสูงมันไม่เหมือนที่ดอนที่สูง ที่ภูเขาที่เนินแต่มักจะเป็นที่ลุ่มลุ่มก็คือเป็นที่ต่ำๆหลายคนก็เลยรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันลุ่มลุ่มมากกว่าที่จะดอนดอนชีวิตไม่รุ่งเสียทีอยากจะให้ชีวิตรุ่งรุ่งก็ขอให้นึกแล้วกันว่าบางช่วงของชีวิตบางช่วงเวลาของคนบางคนก็ได้ไปซื้อที่ดอนแต่เขาก็เจริญรุ่งเรืองในที่ดอนทำสวนทำพืชผักผลไม้ให้เหมาะกับที่ดอนส่วนคนที่ไปได้ที่ลุ่มเขาก็ทำกิจการที่เหมาะกับที่ลุ่มของเขาด้วยสติด้วยปัญญาวันนี้ไม่รู้ละว่าใครจะเป็นชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนชีวิตช่วงขาลงเตี้ยเตี้ยต่ำต่ำด้อยด้อยลงไปแต่หลายคนก็เติบโตได้จากสิ่งที่หลายคนมองว่าชีวิตคุณทำไมมันลุ่มนานเหลือเกินมันไม่ดอนเสียทีแต่คนที่ฉลาดแล้วมีปัญญาแล้วมีความเพียรพยายามแล้วจะใช้สติใช้ปัญญาและสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกว่าชีวิตคุณมันลุ่มลุ่มแต่เขาก็สามารถใช้พื้นที่ลุ่มใช้ช่วงเวลาลุ่มลุ่มที่คนอื่นมองว่าเขาเป็นชีวิตลุ่มลุ่มทำให้เจริญได้ด้วยสติปัญญาของเขาส่วนคนที่ได้ที่ดอนมีทุกอย่างครบก็จริง แต่ก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะติดสุขจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะได้ประโยชน์จากที่ดอนไม่ว่าชีวิตวันนี้จะลุ่มลุ่มหรือดอนดอนก็ขอให้รุ่งรุ่งรุ่งที่ใจรุ่งที่ความเพียรรุ่งที่ความพยายามรุ่งเรืองเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยสติด้วยปัญญาของตน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ